ตะลึงเมื่อเห็นพี่เอจิมรถให้ตั๊กแตน FC ลั่นเมื่อไหร่มีคนรักเราแบบนี้บ้าง เป็นพี่น้องที่สนิทกันมากๆช่วยเหลือกันและกันมาตลอดระหว่างตั๊กแตนชลดาและพี่เอศุภชัย ที่ล่าสุดสาวตั๊กแตนได้จัดหนักซื้อทองและไอโฟนเครื่องใหม่ล่าสุดให้พี่เอเนื่องในวันครบรอบ1 ปี ที่พี่เอซื้อลิขสิทธิ์ให้เธอเมื่อให้พี่เอขนาดนี้พี่เอก็จัดหนักจัดเต็มคืนกลับไป เมื่อพี่เอได้เจิมรถหรูป้ายแดงของเธอโดยตั๊กแตนได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @ตั๊กแตนชลดาเผยนาทีพี่เอจิมรถให้ โดยการโปรยแบงค์พันเข้าไปในรถรัวๆพร้อมแคปชั่นระบุว่าแม่เอจิมรถให้ บอกว่าให้ขับรถไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ดูแลครอบครัวทีมงานนักดนตรีและแดนเซอร์ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากโปรยเอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตั๊กแตนชลดาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตั๊กแตนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสุภชัย @a_สุภาชัย1ในขณะที่พี่เอมาคอมเมนต์บอกว่ารักลูกนะแฟนคลับก็ต่างชื่นชมความน่ารักของคู่นี้ บ้างถึงกับบอกว่าเมื่อไหร่จะมีคนรักเราแบบนี้บ้างเลยทีเดียว